ไทยหวังคว้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญทอง ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ปาดหน้าเจ้าภาพกัมพูชาครองเจ้าเหรียญทอง ได้มีการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา เพื่อคัดเลือกกีฬาไปร่วมการแข่งขันกับสมาคมกีฬา สี่สิบ สมาคม กำหนดการเจ้าภาพมีการวิ่งคบเพลิงพระฤกษ์ณนครวัดไทยจะวิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมหลังจากนั้นจะมีการประชุมหัวหน้านักกีฬาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน มีงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาวันที่ สี่ พฤษภาคม มีการแข่งขัน สามสิบแปด ชนิดกีฬา ห้าร้อยแปดสิบสี่ รายการ ชิงชัยเหรียญทอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญ กีฬาสากล หนึ่งร้อยแปด เหรียญ และกีฬาทั่วไป ห้าสิบหก เหรียญ การฝึกซ้อมของไทย สี่สิบสอง สมาคม มีนักกีฬาเก็บตัวและฝึกซ้อม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยเก็บตัวและฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สามร้อยหก วัน ซีเกมที่ผ่านมาเราทำได้ เก้าสิบสอง เหรียญทอง